สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดู หก งวดนะครับก็ลองรับชมกันดูนะครับ ก็วิธีคิดสูตรแรกนะครับ จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบหนึ่งครั้ง และบวกด้วยหลักหน่วยสองครั้งนะครับ บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ สูตรที่สองจะเป็นตัวจับของเลขตัวเดียวนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะเป็นสี่ชุดนะครับ ของสูตรนี้นะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับ เริ่มคำนวณกันงวดแรกนะครับศูนย์บวกสามเป็นสามนะครับสามบวกแปดนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะครับ แปดมาจากเก้าบวกเก้านะครับ เราจะไม่รู้กันนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกเก้าคงที่เป็นห้านะครับ เราได้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ พอจับชุดนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์นะครับเข้าที่สองตัวล่างนะครับเจ็ดศูนย์ งวดต่อมานะครับศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกเก้าคงที่ได้เจ็ด สูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกเก้าคงที่ได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จับชุดนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ผลรางวัลออกศูนย์ เจ็ด สาม แปด ศูนย์นะครับงวดนี้เข้าที่สองตัวบนนะครับเจ็ด สาม งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่นะครับสี่บวกเก้าคงที่ได้สาม สูตรที่สองนะครับแปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ผลรางวัลออกสี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ มาที่สองตัวบนนะครับสามศูนย์ งวดต่อมานะครับแปดบวกสามเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่ได้ศูนย์ สูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่ได้หกนะครับ ได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกห้าศูนย์เก้าห้าห้านะครับงวดนี้มาที่สองตัวบนนะครับศูนย์เก้า งวดต่อมานะครับสองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้าคงที่ได้เก้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าคงที่นะครับได้สาม สี่ ห้าและหกนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกสี่หกเก้าหกสี่นะครับ เข้าที่สองตัวบนนะครับหกเก้าเก้าหก งวดต่อมานะครับห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับหกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกเก้าคงที่นะครับเป็นสี่ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ จับชุดนะครับก็จะเป็นแปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกหกหกแปดหกหกนะครับเข้าสองตัวบนนะครับแปดหก ครับทีนี้เรามาดูกันในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับสูตรแรกนะครับเก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่งครับหนึ่งบวกเก้าคงที่ได้ศูนย์ สูตรที่สองนะครับหกบวกแปดเป็นสี่นะครับสี่บวกเก้าคงที่ได้สามนะครับ เราก็ได้สาม สี่ ห้า หกนะครับจับชุดนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับวิ่งรูทไปที่ศูนย์นะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะครับที่ให้สมาชิกทุกท่านได้นำไปพิจารณากันนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ก็เดินมาสองตัวบน ห้างวดติดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ